สวัสดีครับพี่น้อง มาเจอกับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal คือเก่าครับ มื้อนี้กำลังเอ่อมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์กำลังยามลีเขาเนี่ย เอ่อเพิ่งมาฮอดโอ้ยเบิ่งแต่ละพี่น้องปลาทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับเนี่ย ปลาทั้งนั้นเลยลีพ่อใหญ่กานต์อยู่พุ่นครับลี ลีอยู่พุ่นลีนาโคกอยู่พุ่น เบิ่งแต่ละปลาล้นๆเลยปลาทั้งนั้นเลยเนี่ยปลาขึ้นมาเนี่ย เอ้ยมันหาขึ้นน้ำน้ำนี่แหละครับ หาขึ้นให้หน้า ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งครับ เออตีห้าครึ่งพ่อใหญ่กานต์พามายามลี เบิ่งซะก่อนมีปลาบ่ เอาไม้ออกซะก่อนเอาไม้กันไว้จังซั่นพี่น้องมายามหลายครับ อ่าเจ้าของสิบ่ได้ปลา นี่บ่น้องโอ้ นี่พี่น้องปลา ปลาดุกล้วนๆเลยครับพี่น้องเบิ่งจัง เอ้ยปลาดุกปลาดุกพี่น้อง เบิ่งจัง ปลาดุก เงาไอ้พุ่นเหรอ โอ้ ปลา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  ปลาดุก เมื่อคืนนี่มาเอาตอนทุ่มหนึ่งครับโอ้ยปลาคอใหญ่ลง ปลาดุกตัวใหญ่ๆทั้งนั้น อันนี้ตัวใหญ่ก็มีนะเห็นปะตัวใหญ่ก็มีนะนั่น อ่า เดี๋ยวเอาใส่คู่กัน